สวัสดีครับผม เอ่อ สปาย วันนี้เราคืนนี้ก็มีเหตุสลดอีกแล้ว เป็นเรื่องของเด็กสิบขวบคนหนึ่งโดนรุมแทงด้วยมีดสั้นนะครับ ก็เกือบเสียชีวิตตอนนี้ยังเข้าโรงพยาบาลอยู่ยังไม่ฟื้น ตอนนี้เราก็เจอได้แค่ เราเจอแค่มีดในการ เอ่อ มีดที่ทำร้ายเด็กแล้วก็เป็นมีดสั้นขนาด ขนาดสี่ฟุตเออเออเออถูก <laughs> อะไรของกูเนี่ย เออก็นะครับ ตอนนี้คุณพ่อของเด็กอายุสิบขวบคนนี้กำลังปล่อยโฮหนักเลย เจอลูกสภาพยับเยินขนาดนี้ก็ไปสัมภาษณ์คุณพ่อเขาเลยนะครับ กูเสียมารยาท เฮ้ยฮะอะไรของมึงเนี่ย ก่อนนะครับ ก็ทางของคุณศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด ได้เอ่อเสียชีวิตได้ไปแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ข่าวอีกเรื่องหนึ่ง ก็ทางเราก็ลอง ก็ลองไปถามเรื่องคุณแท็บดูนะครับ ว่าเขาเป็นทนายความ ลองถามว่าเรื่องนี้จะสามารถดำเนินต่อทางคดีทำให้รูปคดีเป็นยังไงได้บ้าง ก็ลองไปถามคุณแท็บได้เลยนะครับ อ่า นี่ครับคุณแท็บ โอ้โห เป็น เป็นความรู้ที่ดีมากนะครับ เป็นวิทยาทานที่ดี ก็ทางเราขอจบรายการเพียงเท่านี้